ประเด็นของ เหตุการณ์ที่มูโนะทำให้เราเห็นหลายเรื่องครับ ความมั่นคงปลอดภัยของใคร เป็นประเด็นที่ผมอยากจะตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเปิดประเด็นให้สมาชิกเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้พิจารณาถึงผลกระทบของเหตุการณ์นี้และก็ พิจารณาถึงข้อเสนอนะครับให้กับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหน้าต่อไปครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับเหตุการณ์ระเบิดโกดังพลุไม่ใช่แค่สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เท่านั้นนะครับ แต่ยังได้เปิดโปงและเผยให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของกิจกรรมสีเทาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรม ในเมืองชายแดนและพื้นที่ความมั่นคงสูงอย่างนี้ด้วยคำถามที่ควรจะต้องคิดใคร่ครวญต่อจากนี้ก็คือว่า รัฐควรให้ความสำคัญกับความมั่นคงปลอดภัยของใครบ้าง นะครับสไลด์ต่อไปครับ ผมเอาภาพนี้มา เพื่อทำให้เห็นนะครับว่าความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตของผู้คนในชายแดนใต้ ในมูโนะ เปราะบางขนาดไหนนี่ก็คืนที่สองของเธอคนนี้ครับกับลูกๆของเธอทั้ง3คน เธอตั้งที่พักอยู่หน้าบ้านของเธอที่ถูกทำลายนะครับ เป็นเพียงไม่กี่ครอบครัวในคืนวันนั้นนะครับที่ยังอยากจะอยู่ใกล้ๆบ้านของตัวเอง คืนนี้เราจะนอนนอกบ้านกันนะลูกนี่คือ สิ่งที่เธอพูดกับลูกของเธอ สไลด์ถัดไปครับ ผมคงจะไม่สรุปย่อแล้วเมื่อกี้ท่านอามีนได้ ไล่เรียงให้เห็นถึงสถานการณ์พื้นฐานผมอยากจะชี้ให้เห็นบางประเด็นครับ ผู้เสียชีวิตที่มีอายุน้อยที่สุด วัย8 เดือนเท่านั้น ผมอยากจะเอ่ยชื่อเธอ อามีลินดอแล้ว สไลด์ถัดไปครับ หลุมมันใหญ่มากครับทุกท่าน หลุมใหญ่มากครับโอเคสไลด์ต่อไปครับ นี่คือภาพรวมภาพกว้างของเหตุการณ์นะครับ ระเนราบคาบเป็นหน้ากลองเพื่อน ผมเจอคนหนึ่งนะครับที่ในที่เกิดเหตุตอนผมลงพื้นที่เขาบอกว่า เหมือนอยู่ในยูเครน นะครับเหมือนอยู่ในสงคราม ทุกท่านทราบดีว่าชายแดนใต้อยู่ในเหตุการณ์ความไม่สงบมาตลอดเกือบ20 ปีนี่เป็นภาพเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นขนาดนี้มาก่อน นะครับ สไลด์ถัดไปครับ ซ้ายคือก่อน ขวาคือหลังนะครับสไลด์ถัดไปครับ แผนที่จุดเกิดเหตุนะครับเรามีทั้งจุดเกิดเหตุอันนี้มาจาก Google Map นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่แล้วเราก็พบว่ามีโกดังอื่นๆอยู่ด้วยนะครับสไลด์ถัดไปด้วยครับ ผมไปเจอ ประทัดนะครับมี ใบบอกลักษณะของสินค้านะครับเดินทางจากเมืองจีนเข้าแหลมฉบังนะครับอันนี้จากข้อมูลที่เราพบนะครับและก็เดินทางผ่านเส้นทาง ต่อเนื่องเข้าสู่พื้นที่ความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นับพันกิโลนะครับเราก็จะพบว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยผ่านเส้นทางผ่านน่าจะผ่านด่านตรวจน่าจะผ่านหลายช่องทางนะครับจนกระทั่งมาถึงตรงชายแดนมาเลเซียก่อนที่จะข้ามแม่น้ำโกลกนะครับเข้าไปในมาเลเซียนะครับ สไลด์ถัดไปครับ
นี่คือบ้านของอามิลีนครับ เมื่อกี้คุณอามินบอกว่า หลักเกณฑ์ที่ควรจะเป็นคือมันต้องมีระยะห่างที่มากกว่านี้ ทุกท่านดูเส้นสีเหลืองคือหลังบ้านของอามิลีน เส้นสีแดง คือโกดังที่ระเบิดนะครับ อามิลีนกระเด็นออกมาจากบ้านของเธอ สไลด์ถัดไปครับ
คำถามก็คือตำรวจและเจ้าหน้าที่ไม่รู้ได้ไงผมเอา Google Earth เลยครับ Google Earth บอกว่าเส้นทางจากจุดที่เป็นโกดังใหญ่โตเนี่ยนะครับกับสภ.มูโนะเนี่ยห่าง700 เมตรเดิน8 นาที คำถามนี้เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุใหญ่เลยครับไม่ใช่ว่าเจ้าของโกดังอยู่ไหนเท่านั้นแต่มีคำถามใหญ่เลยครับว่าเจ้าหน้าที่เป็นไปได้อย่างไรที่เจ้าหน้าที่จะไม่รู้นะครับอันนี้ก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับ สไลด์ถัดไปครับด้วยความรวดเร็วนี่คือจาก Google Map ครับนี่คือหน้าตาของโกดังที่ว่านั้น เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโกดังนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจริงๆแล้วรวบรวมเอาบรรดาของที่อยู่ในที่อื่นๆต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในที่เดียวกันเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับสไลด์ถัดไปครับ ตลาดมูโนะต้องขอพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าลักษณะพื้นฐานของมูโนะของตลาดชายแดนนี้และวิถีชีวิตผู้คนนั้นเชื่อมโยงถึงกันนะครับเป็นตลาดชายแดนเป็นจุดมุ่งเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว และก็ผู้คนที่อยู่ที่นั่นใกล้ชิดนะครับแนบสนิทกับการค้าชายแดนแล้วก็พูดกันตรงๆก็คือแบบเลี่ยงภาษีแบบหนีภาษีนั่นเองนะครับแต่ของหนีภาษีนั้นนะครับมันแทรกตัวอยู่ในทั้งวิถีชีวิตของผู้คนระบบราชการและเครือข่ายธุรกิจและผู้มีอิทธิพลธุรกิจสีเทาสองสีที่ผมนิยามก็คือสีเทาเรียกว่าเทาขาวเทาขาวคือสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่ไม่ทำร้ายไม่ทำลายชีวิตของคนและเทาดำ ซึ่งผมก็พบคำบอกเล่านะครับอย่างกระซิบกระซาบอย่างระมัดระวังของผู้คนนะครับว่าที่มูโนะเองก็มีเทาดำในความหมายที่เป็นพวกยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเหล่านั้นด้วย ภัยพิบัติในมูโนะเนี่ยมีเยอะครับผม ชี้ให้เห็นนะครับว่าตัวโกดังดอกไม้เพลิงเนี่ยเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งอยู่กลางชุมชนได้ยังไงเจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้เห็นได้ยังไงปัญหาของการอนุญาตการควบคุมกำกับดูแลตามกรอบกฎหมายต่างๆซึ่งเพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลจะอภิปรายหลังจากนี้นะครับว่าเรามีกรอบกฎหมายเยอะแยะมากมายแต่มันไม่สามารถทำงานที่จะปกป้องชีวิตและสร้างความปลอดภัยให้กับผู้คนยังไงความกังวลใจที่ผมพบในพื้นที่เนี่ยนะครับก็คือ คำถามที่ว่ามันจะจบเหมือนตอนคดีปี59หรือเปล่า นะครับตอนนั้นมีการเปิดแสดงใหญ่โตโดยกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าบุกค้นตรวจสอบนะครับแล้วก็มีการฟ้องคดีแต่ท้ายสุดอัยการไม่ฟ้อง และ จะสามารถสาวหาผู้รับผิดชอบได้ครบถ้วน หรือไม่นะครับนี่คือคำถามที่ผู้คนในพื้นที่ตั้งคำถามกันนะครับต่อไปครับ ที่นั่นเงินส่วยครับ เราเรียกกันในภาษามลายูว่าดวิรายกังรายกังในความหมายนี้เป็นภาษาที่มาจากภาษาไทยครับเหมือนลิสต์รายการเงินรายการที่จะต้องมีการจ่ายข้อมูลในพื้นที่นี่น่าตกใจมากครับจริงเท็จเช่นไรผมอยากรบกวนทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยากให้รัฐบาลกำชับดูแลนะครับสร้างความกระจ่างในเรื่องนี้สินบนที่เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า20หน่วยงานทั้งระดับพื้นที่ระดับอำเภอจังหวัดภาคและหน่วยงานส่วนกลาง กลายเป็นมูโนะเนี่ยไม่ต่างกับศูนย์ราชการเลยนะครับเป็นที่รวมของบรรดาหน่วยงานราชการต่างๆที่รับประโยชน์จาก ธุรกิจสีเทาเหล่านี้มีการตั้งคำถามมีตั้งประเด็นด้วยนะครับว่ามีส่วยนักการเมืองด้วยนะครับผมพบว่าความอึดอัดของผู้คนหลังจากเหตุการณ์มี2แบบครับนอกจากความอึดอัดอัดอั้นตันใจจากผลกระทบซึ่งหน้าที่พวกเขาเจอแล้วการเปิดเผยเรื่องราวที่อยู่ใต้พรมเหล่านี้ก็ยากที่จะอธิบายต่อคนนอกอย่างผมนะครับทีนี้ประเด็นที่ควรต้องเตรียมเอาไว้ก็คือการฟื้นตัวและปรับตัวของเครือข่ายธุรกิจสีเทาหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญมากครับที่ กลายเป็นที่ถกเถียงกันนะครับต่อไปครับ การเยียวยาครับเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกของก้าวไกลอภิปรายเพิ่มเติมแต่ผมพูดนิดหน่อยนะครับ ตรงเรื่องของการเยียวยาจิตใจที่น่าจะต้องมีการทำงานในระยะยาวและท้ายสุดโจทย์ที่สำคัญที่สุดที่นอกเหนือจากการรับมือเฉพาะหน้าซึ่งเมื่อกี้ท่านอามินได้อภิปรายไปบ้างแล้วเรื่องใหญ่กว่านี้ก็คือเราจะฟื้นฟูเมืองมูโนะขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรเมืองในความหมายนี้คือชุมชนตลาดและวิถีชีวิตมันหมายถึงบ้านและมันหมายถึงที่ทำกินด้วยนี่คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลน่าจะต้องเตรียมรับมือในระยะยาวนะครับต่อไปครับ ปัญหาก็คือ เราอยู่ในพื้นที่ที่มีความมั่นคงสูงเราพบว่า ความไว้วางใจต่ออำนาจรัฐมีอยู่อย่างจำกัดมากครับและการละเมิดบรรดากฎหมายปกติที่ควรจะต้องทำเพื่อรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก่อให้เกิดวิกฤตความเชื่อมั่นต่ออำนาจรัฐด้วยสุดท้ายครับสไลด์ถัดไปครับ คำถามที่ควรต้องถามคือเป็นความมั่นคงของใครกันแน่ที่เรามีมาตรการด้านความมั่นคงเยอะแยะมากมายมีกำลังพลเยอะแยะมากมายแต่ท้ายสุดถ้าเป้าหมายคือความปลอดภัยและเหตุใด พลเรือนชีวิตพลเรือนเหตุใดชีวิตของผู้คนธรรมดาถึงไม่ได้รับการปกป้องดูแลขนาดนี้ กฎอัยการศึกมาตรการต่างๆจะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่สามารถที่จะคุ้มครองเรื่องพื้นฐานได้จากกฎหมายพื้นฐานที่ควรจะต้องมีการบังคับใช้ได้ ทำไมชีวิตของผู้คนถึงมันมีราคาถูกอย่างนี้ ผมอยากให้พี่น้องให้เพื่อนๆสมาชิกช่วยกันอภิปรายเพื่อเสนอแนะทางออกเสนอแนะให้กับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเด็นนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ